ผลบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า สวัสดีครับพบกับผมตีน้อยร้อยสเต็ปอีกแล้วนะครับวันนี้ครับตีจะมาสรุปผลบอลประจำค่ำคืนที่ผ่านมานะครับที่ก่อนหน้านี้ตีได้หยิบยกเป็นโปรแกรมการแข่งขันขึ้นไปให้พี่เข้าไปพิจารณาคัดเลือกคัดสรรกันเมื่อวานนี้นะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันนะครับตีขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและสำหรับตอนนี้ครับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับตีนะครับที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ที่ แอท ที เอ็ม แปด นะครับในกลุ่มตีจะมีการวิเคราะห์และก็แจกทีเด็ดฟรีทุกวันและก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่รับรางวัลจากกิจกรรมทายผลสกอร์คู่ อี พี กันด้วยนะครับและสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลตรงนี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ที่ แอท ที เอ็ม แปด ตอนนี้ได้เลยนะครับและบทสรุปของทั้งสิบคู่ในค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับคู่แรกครับอยู่ที่รายการยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกนะครับยูโรปาลีกนี้ตียกมาสี่คู่ด้วยกันนะครับคู่แรกจะเป็นคู่ระหว่างมิเทแลนด์เปิดบ้านต้อนรับกันเป็นของคูพีเอสนะครับคู่นี้ครับเป็นมิเทแลนด์นะครับเจ้าบ้านนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับตลอดระยะเวลา เก้าสิบ นาทีถล่มผู้มาเยือนไป สี่ ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวครับคู่ต่อไปครับมาโมนะครับเปิดบ้านถล่มทางฝั่งของซิกมาโอลูมุตไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ครับต่อไปครับยังอยู่ที่ยูโรปาลีกนะครับ เอส เค บาร์นะครับเปิดบ้านชนะลานาคาไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับและคู่สุดท้ายของยูโรปาลีกนะครับอัลเบอร์ดีนนะครับเปิดบ้านเสมอสเตอัวบูคาเรสต์ไป สอง ประตูต่อสองครับต่อไปครับเราย้ายไปที่ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกนะครับโปรดิเชียนะครับเปิดบ้านถล่มฟิออเรนติน่าไป สาม ประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ก็เหลือเชื่อนะครับเพราะว่าถ้าหากว่ามองจากชื่อชั้นแล้วฟิออน่าจะดูเหนือกว่านะครับต่อไปครับเป็นคู่ อี พี ของเรานะครับอยู่ที่ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพย์ออฟเช่นเดียวกันนะครับจะเป็นคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซนะครับเปิดบ้านต้อนรับกันของเฟรดริกสตาร์ทนะครับคู่นี้ครับสถิติการครอบครองบอลนะครับเป็นฝั่งของคริสตัลพาเลซนะครับที่ทำได้ดีกว่าทางฝั่งของทีมผู้เยือนนะครับมีอัตราครองบอลถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับส่วนโอกาสทำประตูนะครับของทางฝั่งคริสตัลพาเลซนะครับมีโอกาสถึง ยี่สิบห้า ครั้งเลยนะครับตรงกรอบแค่ ห้า ครั้งเท่านั้นนะครับแต่ว่าทางฝั่งของผู้เยือนเฟรดริกสตาร์ทนะครับมีโอกาสทำประตู ห้า ครั้งนะครับแต่ไม่ตรงกรอบเลยนะครับและก็ความแม่นยำในการส่งบอลนะครับของคริสตัลพาเลซมีถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวส่วนทางฝั่งของเฟรดริกสตาร์ทนะครับก็มีเพียง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับคริสตัลพาเลซนะครับมาได้ประตูนะครับขึ้นนำนะครับในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับเริ่มต้นมานะครับในทีที่ ห้าสิบสี่ครับเป็นทางฝั่งของชองฟิลิปมาเตต้านะครับที่ทำประตูขึ้นนำให้ทางฝั่งของคริสตัลพาเลซนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เกมเดินต่อไปครับแต่ว่าจบเวลา เก้าสิบ นาทีครับไม่สามารถทำอะไรเพิ่มเติมกันได้ครับจบเกมนะครับก็คริสตัลพาเลซเฉือนชนะไปนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ตรงนี้ครับก็ยินดีกับพี่ๆในกลุ่มด้วยครับที่เข้าวินกันไปสำหรับคู่ วี พี ของเรานะครับต่อไปครับเรายังอยู่ที่ยูโรป้านะครับคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกครับซานตาคาร่านะครับเปิดบ้านพ่ายกับแชมร็อกโรเวอร์ไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับต่อไปครับเราย้ายไปที่ฟินแลนด์ครับนะครับ เอช เค เฮลซิงกินะครับเปิดบ้านเฉือนชนะ เอซีโอลูไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับต่อไปครับเราย้ายมาที่โคปาชูตาอเมริกาน่าครับลานุสนะครับเปิดบ้านเฉือนชนะเซนทรัลคอร์โดบาไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับและคู่สุดท้ายของเราครับอยู่ที่รายการโคปาลิเบอร์ตาตอเลสนะครับเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์เพลทนะครับเปิดบ้านเสมอคลับลิเบอร์ตาสไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับและนี่ก็เป็นบทสรุปของทั้ง สิบ คู่ในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับพี่ๆคิดเห็นเช่นไรกันบ้างนะครับก็สามารถนะครับคอมเมนต์แลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและอย่าลืมนะครับในทุกๆวันตีจะมีการหยิบยกโปรแกรมการแข่งขันขึ้นไปนะครับให้พี่ก็ไปคัดเลือกคัดสรรกันเป็นประจำทุกวันนะครับและยังมีนะครับห้าคู่เด็ดคู่เน้นนะครับที่จะหยิบยกขึ้นไป วิเคราะห์เจาะลึกนะครับสำหรับพี่ท่านไหนที่ชอบแนวทางการวิเคราะห์แบบนี้ครับก็สามารถติดตามตีได้ที่หน้าช่องเลยนะครับตีจะมีอัปเดตให้ทุกๆเช้าเลยนะครับและก่อนจากนะครับตีขอฝากนะครับพี่ๆท่านไหนที่ต้องการตัวเด็ดตัวเน้นตัวฟรีตัว วี พี นะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ที่ แอท ที เอ็น แปด แปด นะครับ แอท ที เอ็น แปด แปด ในกลุ่มตีจะมีการวิเคราะห์และก็แจกทีเด็ดฟรีทุกวันและขอฝากกิจกรรมไว้สักเล็กน้อยนะครับกิจกรรมทายผลสกอร์คู่ วี พี นะครับรายละเอียดกิจกรรมตีได้ขึ้นไว้ที่รูปภาพด้านหน้าจอนี้แล้วนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจก็สามารถแอดมาที่ แอท ที เอ็น แปด แปด เช่นเดียวกันนะครับและก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้ครับตีขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตีทำคลิปในวันถัดๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ตีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ